การจัดการเรียนการสอนทางไกลของครูขวัญจิรา วงแหวน ในรายวิชานาฏศิลป์ ส23103 กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนสิรินธร จังหวัดสุรินทร์ หน่วยการเรียนรู้ลีลาภาษานาฏศิลป์ เรื่อง รำวงมาตรฐาน รำเพลง ดวงจันทร์ขวัญฟ้า โดยจัดการเรียนการสอนผ่านช่องทางวิดีโอคอลในกลุ่มไลน์ห้องเรียนนาฏศิลป์ เริ่มต้นด้วย ครูทักทายนักเรียน สำรวจความพร้อม ให้เวลาเรียน ทบทวนท่ารำเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญที่เรียนผ่านมาแล้ว และแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ให้นักเรียนทราบ จากนั้นครูอธิบายท่ารำและการปฏิบัติท่ารำเพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า ประกอบกับสื่อการเรียนรู้ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊ก ครูสาธิตท่ารำ ท่าช้างประสานงา และท่าจันทร์ทรงกลดแปลง ประกอบเพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า โดยแยกส่วนมือและแขน ส่วนศีรษะ ใบหน้า ลำตัว ส่วนขาและเท้า ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติตาม ในรูปแบบการแสดงรำวงมาตรฐานที่ถูกต้อง นักเรียนฝึกปฏิบัติท่ารำเพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า ครูกำกับจังหวะ แนะนำการปฏิบัติท่ารำที่ถูกต้องและสวยงาม ครูเปิดโอกาสให้นักเรียนซักถามข้อสงสัย และร่วมกันอภิปรายสรุปการรำเพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้าที่ถูกต้อง นักเรียนทดสอบวัดทักษะปฏิบัติท่ารำผ่านช่องทางวิดีโอคอลในกลุ่มไลน์ห้องเรียนนาฏศิลป์ โดยส่งคลิปวิดีโอรำเพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า และทดสอบความรู้หลังเรียนใน Google Form ตามลิงก์ที่ครูส่งให้ ครูบันทึกผลการทดสอบ ช่วงท้าย ครูสำรวจนักเรียนอีกครั้ง เพื่อตรวจสอบการเข้าเรียนตลอดคาบของนักเรียน แล้วจึงปิดการเรียนการสอน บันทึกคะแนนพฤติกรรมการเรียนและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ถือเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการจัดการเรียนการสอนทางไกล ของครูขวัญจิรา วงแหวน รายวิชานาฏศิลป์ ส23103 หน่วยการเรียนรู้ลีลาภาษานาฏศิลป์ เรื่อง รำวงมาตรฐาน รำเพลง ดวงจันทร์ขวัญฟ้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนสิรินธร จังหวัดสุรินทร์